โอ้ได้แล้ว
มานี่
กดไทยเลี้ยง
พังพังพัง
ฮะกดไทยเลี้ยง
พอจู
ไม่ได้กดก็
นี่เหรอ
อ่ะ กดเลี้ยง
ก็แล้ว
อ่ะ อันนี้ค่าสีละอ่ะ เอาเห็นหน้าเธอ อันนี้ค่าสีละ โอเคเริ่ม
นี่เริ่ม
เฮ้ย
นี่เริ่ม นี่
ทาเลี้ยงทาเลี้ยงทาอยู่เนาะห้ามกดนะห้ามกดปิดนะ
พอยัง
ทาเรื่อยๆ
ยิงไว้นี่เนอะ
กำไว้กำไว้ห้ามอิงกำไว้ ห้ามอิงเดี๋ยวมันมาเห็นแน่
อยากไปตีครีมได้ไหม
เออเอาไปเลยเออได้หมดเลย
อี เอาไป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 เอาไปเอาไป
เอาเหมือนกันหมดแล้วครับผมอันนี้ออกน้ำแข็งมาใหม่ครับ เอามาพักน้ำแข็งนี่ บนอันนี้ครับผมเป็น110ครับ
เดี๋ยวจะแก้ฮะ
ครับครับ
พอจะอีทำได้หรอ
ถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อไม่
ถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อ
เออให้มันจริงขึ้น
อันหนึ่ง อันสองอันสามอันสี่อันห้า
ถ่ายนี่ก็ถ่ายใจ เออถ่ายชัดแล้วเนี่ย ก็ถ่ายเลย เดี๋ยวเขาละเปิดเขาละ กดเปิดเขาละ
เปิดยัง พอยัง
เปิดแล้วกัน
เปิดยัง
เปิดคลิปดูกัน
ผมได้เปิดเตื้อ
เอาสีขาวนะง่ายๆไป
เอามานี่ ไกลมากไกลไกลไกลเลย ว้าว ไกลไกล เห็นชัด
กดเหรียญกดถ่ายเหรียญ
อยู่ไทยอยู่ คือ ยหน่อย โอ้ยครีม ว้าว ช่วยดูหน่อย ไอ้ดิงไอ้ดิง
อืม
เสกอันนี้มันหายเดี๋ยว
อืม
อันเนี้ยอันนี้ เสกนี่มันหายเดี๋ยวรูบิกอะ ยำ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 
หน้าไปเลยเสียงดัง
ยำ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 เดี๋ยวเจ๊ไปกินขนมกันเด้อ
กลับมาก่อนเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อยากกินขนมมา
กลับมาก่อน
ยำมันยำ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 นะ
แล้วกดให้ไงนะเดี๋ยวนี้
ยำยำยำ
กลับมาก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ทีทีที
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
ถู
ทากันทาดีดีทาดีดี โอ้ได้แล้ว
มานี่
มาทาเลี้ยง
พังพังพัง
ฮะกดทาเลี้ยง
พอจู
ไม่ได้กดก็
นี่เหรอ
อ่ะ โอเค ปิดเลย